หนูขอเลี้ยงในปอป่า
และพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ซึ่งตอนนี้ในส่วนของทหารไทยอยู่ระหว่างการยกระดับปฏิบัติการเพื่อเข้าควบคุม
อ้าวตาย เฮ้ยตาย
พื้นที่ให้ได้แบบเบ็ดเสร็จค่ะ คุณวันวิสาคุณเจษฎาคะ
เอาหมาป่าวะมาจากไหนอะ
ขอบคุณครับ ไล่กันอยู่ที่แนวอีสานใต้นะครับที่ศรีสะเกษครับท่านผู้ชม2วันที่ผ่านมาปรากฏว่าเรามีความสูญเสียในพื้นที่พลเรือน2วันเต็มนะครับ
เพื่อนมาช่วย
วันนี้มีปะทะมีประปรายเว้นช่วงนานครับแต่ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับมีคำสั่งอพยพเพิ่มอีก1 อำเภอครับก็คืออำเภอขุนหาญครับ
นี่ขนาดหมาป่านายฆ่าไม่ได้หรอเพื่อนโคตรกาก
เราจะติดตามสถานการณ์ที่นั่นกับคุณกัญญารัตน์ครับ
มีแบนเนตไหม
คุณเจษฎาคุณวันวิสาคะคืนนี้ทีมข่าวก็มาสำรวจอยู่ใน
เนี่ยนะทุกคนเด็กดีของประเทศไทย
4ตำบลของอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงออกจากพื้นที่นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะมีรายงานว่าทางกัมพูชาเองมีเป้าหมายที่จะมีการ
เซเว่นมัสตาร์ด เพื่อนอุตส่าห์บุกมาช่วยเรา
เข้ามาในเขตชุมชนเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งจากการสำรวจนะคะก็พบว่าวันนี้นะคะในช่วงเย็นนะคะมีชาว
ทำไมฉันไม่ได้ตาย มาได้เวลาไปช่วยเองแล้ว
ประกาศศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอขุนหาญขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย
แต่ว่าเราคิดหาเหรียญไม่เจอเท่านั้น
คือ4ตำบลนะคะก็คือตำบลกันกรองปากดองห้วยจันทร์ตำบลกลาง
อันนี้น่าจะเป็นอันนั้นแหละ
ไปพักอาศัยเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวหรือว่าที่พักที่ปลอดภัยจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะ อำเภอขุนหาญนะคะนำกำลัง
เป็นแดงอันไอ้นั้นอะ
สารออกประกาศในวันนี้ค่ะเพื่อบังคับใช้กฎหมายและควบคุมไม่ให้ประชาชนกลับเข้าพื้นที่เสี่ยง
มีเอวให้ช่วยเยอะไปเลย 1 2 3
นะคะก็ได้ออกประกาศในลักษณะเดียวกันไปแล้วค่ะ แต่จากการตรวจสอบนะคะก็พบว่ายังคงมีประชาชนในพื้นที่เสี่ยงบางอำเภอนะคะก็ต้องการกลับเข้าไปดูแลทรัพย์สินและสัตว์เลี้ยงแต่จะไม่ค้างคืนค่ะโดยจะกลับไปในพื้นที่ไม่เกิน1ชั่วโมง
ทำอะไรอะเพื่อน โอ้ยยุงกัด
คนบ่อยากให้นอนอยู่บ้านนะครับ ไปได้แต่ไปเขาก็กลับเลยครับกลับเลยครับ
อยากเจอเหรียญจะมัดเลย
ก็ มีแต่ไก่นี่แหละครับ ครับ แม่นครับ ไป ของที่ นั่นนี่แหละ ทางนั้นก็บ่มีครับ ก็วางไว้ก่อน
มีธกส.แถวนี้ไหมเนี่ย อย่าบอกนะเพื่อนโดไปหมดแล้วอะ
ส่วนบรรยากาศที่ศูนย์พักพิงแห่งหนึ่งนะคะมีชาวบ้านออกมาจากพื้นที่เสี่ยงมาพักอาศัยอยู่เพิ่มเติมตามคำสั่งของทางราชการค่ะ
ตัดภาพไปตอนหาเหรียญเจอหมดเลยก็แล้วกันนะทุกคน
มันที่เห็นเขาประกาศนะว่า มันใครไม่ออกมา
แป๊บหนึ่งนะทุกคนรอหน่อยเดี๋ยวเราจะ นี้ก่อน มันยาก เปิดชิบหายแล้วเผลอไปลบอะไร
การอพยพของชาวบ้านครั้งนี้แม้จะไม่มีปัญหาในเรื่องของปัจจัย 4 เพราะหลายคนได้เตรียมความพร้อมในการดูแลตนเอง
สวัสดีลัทธิทาดา
แต่สังเกตว่าชาวบ้านจะไม่ได้กระจุกอยู่แค่ในตัวอาคารนะคะ จะมีการนำเต็นท์มากางตามจุดต่างๆภายในศูนย์ด้วยค่ะซึ่งผู้นำ
เป็นไงครับจูบ
ในจุดที่เป็นจุดรองรับนะคะก็ยอมรับค่ะว่ายังคงประสบปัญหาในเรื่องของวัฒนธรรม
จูบเหรอครับเป็นไงครับจูบ จูบครับจูบ แย่แล้วจูบอะไรล่ะ
วิถีชีวิตและวัฒนธรรมบางอย่าง
จะตายเลือดเหลือครึ่งหนึ่ง
อย่างเช่นวิถีการกิน แต่ก็สามารถพูดคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ จึงอยากให้ผู้อพยพนะคะไม่ต้องเกรงใจ
ลัทธิลูกตุ้ม
สามารถสื่อสารกับผู้อำนวยการศูนย์แต่ละแห่งให้แก้ปัญหาให้ได้ตามความเหมาะสมค่ะ
เกือบตายแล้วไหมล่ะ
อุปสรรคมากก็คือการสื่อสาร
เพื่อนหายไปไหนหมด มีเพื่อนอยู่ไหม
บ้านเราเนาะ ลาวเฮานี่นะครับ เวลาแกงไก่จังซี่
สองคนเองเอ้ยสามคนเอง
เฮาก็เอาไปออกเนาะเอาไปใส่ผักชีลาว
มีเหรียญไหมเนี่ย
บางเทื่อมันก็กินบ่เป็น
โอ
ก็ผิดพลาดเทื่อ้เดียวล่ะต่อไปก็ไปใส่
ไม่มีเหรียญเลยอ่ะ อุตส่าห์จะเอาเหรียญไปทำของดีสักหน่อย
แกงไปใส่
ขอบคุณเพื่อนเด็กดีเนี่ยคุณคน
สำหรับสถานการณ์การปะทะตามแนวรบไทยกัมพูชาในวันนี้ค่อนข้างเว้นระยะห่างนะคะทำให้เจ้าหน้าที่ชุด
เป็นเด็กดีมากเลย
EOD แล้วก็ตำรวจสามารถเข้าสำรวจในชุมชน ซึ่งพบหัวกระสุนตกกลางถนนจึงได้เก็บกู้แล้วก็ซ่อมแซมชั่วคราวเพื่อให้รถสัญจรได้นะคะ
เพื่อนคงโดไปหมดแล้วแหละดูจากสภาพ
และมีรายงานว่าทางกัมพูชานะคะก็เตรียมใช้จรวดหลายลำกล้อง
ว้ายหิว
RM70 เป้าหมายก็คือพื้นที่ตามาเรียผามออีแดงภูมะเขือสะกราวค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็น
นี่ทีนี้ไม่หิวแล้วจบบริบูรณ์แค่นี้ทุกคน
ค่ะคุณปณิสาคุณเจษฎาคะสำหรับพื้นที่ของอำเภอขุนหาญแล้วก็อำเภอ
เราจะเข้าป่าเลย
นะคะแม้ว่า
เฮ้ยอย่าไปล่อหมาป่าสิ
ที่แนวรบหลักนะคะ แต่ว่าก็นับว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงนะคะ
หมาป่านี่มัน อันตรายรวดเร็ว
ติดไทยกัมพูชาเช่นกันค่ะตอนนี้นะคะยังมีบางตำบลนะคะก็คืออย่างเช่นที่อำเภอขุนหาญมี
ไม่เห็น เฮ้ยนั่นไงเหรียญ สู้เพื่อเหรียญ
4 ตำบลอำเภอภูสิงห์นะคะ มีการประกาศให้อพยพทั้งอำเภอค่ะ
เย้ได้เหรียญมา 5 เหรียญ
ก็อยากจะฝากแจ้งเตือนประชาชนนะคะก็อยากจะให้ออกจากพื้นที่เสี่ยงก่อนค่ะ
นี่เราเดินเป็นชั่วโมงเพื่อได้เหรียญมา5 เหรียญ เฮ้ยอัลฟาบูฟ
ขอบคุณคุณธัญญารัตน์ครับณเวทีนี้ก็เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับแน่นอน
อัลฟาบูฟ
เราไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสียไม่ว่าจะเป็นทหารหรือว่า
ช่วยด้วยอัลฟาบูฟไล่
ต้องเน้นย้ำนะคะว่ายังไม่มีการประกาศจากทางการที่จะอนุญาตให้ชาวบ้านเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่ากลับบ้านพักในเวลานี้ยังอยู่ในช่วงเวลาที่สถานการณ์ไม่แน่นอนและต้องอพยพต้องปฏิบัติตามที่ทางการเน้นย้ำนะคะ
โอ้ลัทธิอีก อัลฟาบูฟ เหรียญ 10 เหรียญแล้วเย้ อัลฟาบูฟ ถ้าตกน้ำ
ไล่มาดูที่แนวรบด้านจังหวัดสระแก้วกันบ้างกองกำลังบูรพากองทัพอากาศได้
เฮ้ยเหม็นเลมโบ
ประชาธิปไตยของไทยบริเวณชายแดนที่จังหวัดสระแก้วขณะเดียวกันทหารก็สามารถทำลายฐานทหารและจุดที่เป็นความ
อย่านะครับทุกคนเราเป็น
กัมพูชาได้อีกหลายจุดนะคะตรวจสอบ
สปีดี้แมงโก้มัสตาร์ด
สถานการณ์
คุณวันวิสาคุณเจษฎาคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เราก็
แนวทางในการทวงคืนอธิปไตยของทหารแนวหน้าชายแดนจังหวัดสระแก้วในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเข้าไปทำลายฐานทหารและก็คลังอาวุธของฝั่งกัมพูชา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าทำเรา AFK อยู่
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ชั้นในครับ จนวันนี้สามารถทำลายไปได้หลายฐานด้วยกัน
เฮ้ยทำไมเจอเยอะจังอ่ะ
ยืนยันนะครับว่าจะยังคงเดินหน้าเพื่อที่จะรักษาอธิปไตยต่อไปครับ
เฮ้ยเหรียญ
กองทัพภาคที่ 1 ร่วมกับกองทัพอากาศเปิดปฏิบัติการทางอากาศ โดยใช้เครื่องบิน F-16 โจมตีทางอากาศในพื้นที่ตรงข้ามบ้านหนองจาน
ไม่ทกสนี่ว่า อย่านะอัลฟาบูฟแล้วกำลังเปิดกล่องอยู่บาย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 
เป้าหมายก็คือ อาวุธและกระสุน
ไม่โลก็ไม่เอาหรอก
รวม 5ฐานในพื้นที่บ้านทมอเชิญแขวงนิมิตกัมพูชา
ตายอยู่แล้วอุ้ยอัลฟาบูฟอีก
จนได้รับความเสียหายครับ
แย่เราต้องรีบกลับบ้านแล้ว
กองทัพอากาศยังโจมตีทางอากาศด้วยเครื่องบินรบ F-16 ใน 2 ที่หมายด้วยกันคุณผู้ชมครับ ก็คือคลังอาวุธและกระสุนของฝั่งกัมพูชา
สวัสดีเอล โต๊ะจมดิน
ที่ฝั่งตรงข้ามของอำเภอโคกสูง และก็คลังอาวุธนะครับ ซึ่งเป็นเป้าหมายทางลึกอยู่ไปในพื้นที่ชั้นในของฝั่งกัมพูชา บริเวณอำเภอพระเนตรนะครับ จังหวัดบันเตียเมียนเจยครับ ขณะที่กองกำลังบุรพาใช้อากาศยานไร้คนขับ
มา
หรือว่าโดรนทำการทิ้งระเบิดทำลายที่ตั้งยิงอาวุธและก็สิ่งสนับสนุนของฝ่ายฝั่งกัมพูชาจนได้รับความเสียหายครับ
ไหนล่ะ ไปไหนล่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้ก็คือบริเวณบ้านหนองจ่าที่มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากว่าขณะนี้ไทยได้สามารถยึดคืนพื้นที่ได้พอสมควรแล้ว แต่ยังไม่ถึง 100% ซึ่งตรงนี้เองนะครับก็ต้องเดินหน้าเพื่อที่จะยึดคืนพื้นที่กลับมาให้ได้ทั้งหมดตามที่เรายึดเส้นอ้างสิทธิ์นะครับ
เตียงเก่าเหรอเฮ้ยไม่ใช่ นั่นไงเจอแล้ว
ส่วนคนไทยที่อยู่ในปอยเปตคุณผู้ชมนับหมื่นคน และก็ประสงค์จะเดินทางกลับไทยนั้น ต้องเดินทางกลับด้วยเครื่องบินเท่านั้นครับ เพราะกัมพูชายังไม่เปิดด่านปอยเปตอ้างนะครับว่ากังวลเรื่องความปลอดภัย ทั้งที่ก่อนหน้านี้ชาวกัมพูชากว่า 8,000 คนเดินทางกลับผ่านด่านลงลึกไปสู่ด่านปอยเปตกลับเข้าสู่กัมพูชาได้อย่างปลอดภัยครับ
ก็ลงมาเองได้ มันแค่หนึ่งคนมาตก
คุณผู้ชมครับมาดูกันว่าการเดินทางด้วยเครื่องบินนั้น ถือว่าเป็นการโยนภาระให้กับประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยและคนกัมพูชา
ว้าว
เพราะว่ามี
สกิบิดี้มังตาแมโก้
ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
โซโด
อย่างคนไทยในปอยเปตครับ หากจะเดินทางด้วยเครื่องบินต้องเดินทางจากปอยเปตนะครับ ไปยังท่าอากาศยานนานาชาติศรีราชอังกอร์
ครับก็จบกันเพียงแค่นี้นะคะทุกคนก็แล้วก็
ซึ่งมีระยะทางประมาณ
ได้มาแล้วนะคะแต่เราจะตัดจบคลิปไปเลย
147 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางราว
เอาทำไมล่ะ
3 ชั่วโมงด้วยกันคุณผู้ชมครับ การเดินทางต้องเหมารถไปเท่านั้นคุณผู้ชมเพราะว่า
มันเผาไม้ไม่ได้เหรอเจ้าหนีเจ้าหนู
ตอน รถสาธารณะ ยังไม่สะดวกที่จะเดินทางไป เพราะฉะนั้นต้องเหมารถแท็กซี่ หรือว่ารถส่วนตัวให้ไปส่งที่สนามบินนะครับ โดยมีค่าใช้จ่ายอยู่